งานวันส้มโอขาวแตงกวาและของดีศรีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท จัดมายาวนานจนถึงครั้งนี้ ครั้งที่ สามสิบเก้า โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณเขื่อนเรียงหิน หน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท ภายใต้แนวคิด เทคโนโลยีก้าวล้ำ นวัตกรรมนำสมัย จี ไอ ส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลา แปดนาฬิกาเก้านาที ได้รับเกียรติจากท่านนทีมนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นำส่วนราชการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนชาวชัยนาท บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา มีการจัดกิจกรรมประกวดส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท ณ บริเวณหน้าอาคารวิมลคุณากร เพื่อเฟ้นหาส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท ที่มีคุณภาพและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยนาท โดยผู้ส่งประกวดส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทคุณภาพดี รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ สวนส้มโออำนวยกันนิชา และในช่วงเวลาเดียวกัน มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันประกอบอาหารคาวหวาน จากส้มโอขาวแตงกวา ณ อาคารวิมลคุณากร เพื่อรังสรรค์เมนูและรสชาติใหม่ๆ ที่ใช้ส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทเป็นวัตถุดิบหลัก โดยเมนูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทอาหารคาว ได้แก่ เมนู ทันส้มโอสามสหาย จากทีมหันคามาทัน ทีมหนึ่ง อำเภอหันคาส่งเข้าแข่งขัน และเมนูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทอาหารหวาน ได้แก่ เมนู Pomelo Cereal Cookies หรือคุกกี้ส้มโอธัญพืช จากทีมวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน บ้านหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ ส่งเข้าแข่งขัน ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ชมขบวนแห่ส้มโอขาวแตงกวาจากจังหวัดชัยนาท และขบวนแห่ที่แสดงถึงวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของทั้ง แปด อำเภอ โดยอำเภอที่ได้รับรางวัลชนะเลิศขบวนแห่ ได้แก่ อำเภอหันคา และอำเภอเนินขาม และในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ตื่นตาตื่นใจกับการเปิดงานสุดอลังการ พร้อมการประกวดธิดาส้มโอชัยนาท ผู้คว้ารางวัลชนะเลิศ ธิดาส้มโอชัยนาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ น้องเนยหวาน นางสาวสิรินธรเปรมเสถียร อำเภอหันคา ส่งเข้าประกวด จากการจัดงานวันส้มโอขาวแตงกวา และของดีสีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท ทำให้เกิดการยกระดับส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท และสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชัยนาท ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมและจับจ่ายจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมียอดการจำหน่ายส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท กิ่งพันธุ์ส้มโอ สินค้าโอท็อป และสินค้าจาก Young Smart Farmer ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบหก บาท ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทำให้การจัดงานวันส้มโอขาวแตงกวาและของดีศรีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อีกทั้งยังกระตุ้นให้เกิดรายได้ และช่วยสืบสานตำนานส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น